Raise. Raise.
คอหนึ่งทีสัก10
Check. Bet. Raise.
โหพี่ เท่าไหร่วะน่ะ
Call.
คิงตกมา ถ้าเราเช็คไปเขาจะ all in มาปะ all in มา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  all in เลยนะครับ ช็อตนี้ เรากินเต็มไหมเราแพ้อะไรอ่ะ แพ้อะไรก่อน ไม่แพ้นะ
Fold.
โห แถบเนียนๆตรงริเวอร์ยังไง โดนไหม โอ้โห เซต A ก็โดนดิเซต A อ่ะ